สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ madutarot จับไพ่ทาโร่ทายกับชาว ลัคนาราศีตุลนะครับ เรามาดูกันว่าชาวตุลในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ขอย้ำว่าการทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆอาจจะมีทั้ง ตรงและไม่ตรงนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิง สำหรับชาวตุลนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาจับบนคอมดูนะฮะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม แล้วก็ใบที่สี่นะครับ มาดูกันว่าสถานการณ์ชาวตุลเนี่ยจะเป็นยังไงกันในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งครับ ได้ไพ่ อ่าได้ไพ่ สี่เหรียญนะครับใบสี่เหรียญ ใบที่สองครับได้ไพ่ ราชาถ้วย ใบที่สามครับได้ไพ่ The Hierophant แล้วก็ใบที่สี่ครับได้ไพ่ อัศวินถ้วยนะครับ สำหรับสถานการณ์ของชาวลัคนาราศีตุล ในเดือน มิถุนายนนี้เนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ย มีไพ่ที่เกิดขึ้นก็คือไพ่ สี่เหรียญ โอ้อันนี้ชัดเจนนะครับว่า สำหรับเดือนนี้โดยเฉพาะช่วง ต้นเดือนนะครับ ให้ชาวตุลเนี่ยระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะครับการวางแผนการเงินการลงทุนนะครับ รวมไปถึงคุณอาจจะเจอสถานการณ์ เกี่ยวกับเรื่องของการงานที่เรียกว่า ต้องอยู่ในช่วงของการ ประคองตัวในการทำงานนะครับอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้ ทรัพยากรต่างๆนะครับเช่น ชาวตุลเนี่ย ถ้าหากคุณเป็นหัวหน้างานนะครับคุณอาจจะมีปัญหาเรื่อง ลูกน้อง เจ็บป่วยนะครับลูกน้องลาออกจากงานหรือว่าหาคนทดแทนเข้ามาช่วยทำงานยังไม่ได้นะครับเป็นรอยต่อของการ หาคนเข้ามาทำงานนะครับหรืออาจจะเป็นการหากับสิ่งของต่างๆก็ได้ นะเป็นช่วงเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรต่างๆนะครับอย่างไรก็ดีนะครับในเดือนนี้เนี่ย ชาวตุลเนี่ย มีสถานการณ์เกี่ยวข้องกับไพ่ ราชาถ้วยนะครับมีแนวโน้มสูงว่า หากคุณ มีการเจรจาติดต่อนะครับอาจจะต้องมีการพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับบางคน เพื่อความ <laughs> เพื่อความก้าวหน้าในการทำงานหรือ ทำให้มันติดต่อธุรกิจได้เนี่ยคุณอาจจะต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะมีการมอบของที่ระลึกนะครับให้สินน้ำใจอะไรบางอย่างกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยจากภาพเนี่ยหน้าไพ่เป็นราชานะก็ดูแล้วน่าจะเป็นคนระดับหัวหน้านะฮะหรือว่าเป็นคนระดับเจ้าของธุรกิจก็ได้นะครับคนคนนี้อาจจะเป็นคนชอบดื่มชอบกินชอบสังสรรค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่คุณจะได้ติดต่อเจรจาเขาเนี่ยมันอาจจะต้องมีการเลี้ยงนะครับหรือว่าเข้าไปพบจับพบปะเจอกันแบบมีงานเลี้ยงสังสรรค์หรือว่ามีสิ่งของติดไม้ติดมือไปให้ด้วยนะฮะก็มีโอกาสสูงมากนะครับคือมีโอกาสแหละได้ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจ้าของธุรกิจนะครับแต่ว่าจะมีเรื่องของการใช้เงินและก็ใช้ทรัพยากรต่างๆอาจจะไม่เพียงพอนะเดือนนี้โดยเฉพาะช่วงสองสัปดาห์แรกสำหรับชาวตุลนะฮะ ใบที่สามครับได้ The Hierophant นะครับ The Hierophant ตรงนี้เป็นการบ่งบอกว่ามีแนวโน้มสูงอย่างมากที่ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่สามเป็นต้นไปนะ โดยประมาณนะครับตั้งช่วงสัปดาห์ที่สามเป็นต้นไปมีโอกาสได้เรื่องได้เข้าไปร่วมงานเกี่ยวกับงานสังคมนะครับงานที่มีผู้คนเข้าร่วมงานจำนวนมากหรืออาจจะเป็นสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เราเนี่ยถูกเชิญนะครับไปร่วมงานดีไม่ดีบางคนก็จะเป็นแบบเป็นเป็นแขกแขกสำคัญนะนะต้องเข้ามาร่วมงานเนี่ยบางคนอาจจะมีการเข้าไปร่วมงานสำคัญทางความเชื่อทางศาสนาต่างๆได้นะครับหรืออีกมุมนึงเนี่ยหากคุณมีปัญหานะคือเดือนนี้กำลังจะบอกว่าคุณได้ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมากเลยนะครับถ้าคุณมีการประสานงานการติดต่อและต้องการขอคำแนะนำเนี่ยลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับซึ่งอาจจะเป็นระดับเอ่อเรียกว่าเป็นคนโดดเด่นในสังคมในพื้นที่ฮะเช่นสมมุตินะฮะคุณต้องการข้อมูลเพื่อที่จะเจรจาติดต่อธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยคุณอาจจะต้องไปคุยกับหัวหน้านะครับในเขตพื้นที่ต่างๆนะฮะหรืออาจจะเป็นพวกดูแล้ว The Hierophant นี้ไม่ธรรมดาครับต้องเป็นระดับคนที่ใหญ่ๆโตๆเลยอาจจะเป็นคนสำคัญในชุมชนท้องถิ่นก็ได้นะฮะถ้าเป็นชุมชนเล็กๆก็อาจจะหมายถึงผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นชุมชนใหญ่ๆบางคนอาจจะได้ติดต่อในระดับที่เรียกว่าเป็นอาจจะเป็นนายอำเภออะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้นะครับเรามีเรื่องติดต่อมีเรื่องเจรจานะฮะอืมสามใบแรกผมดูว่าคุณมีเรื่องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแล้วก็มันมันต้องมีงานที่คุณจะต้องเป็นใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของภาษีสังคมด้วยนะเดือนมิถุนายนนี้นะครับเตรียมเตรียมจ่ายเงินได้ด้วยนะครับนะเรื่องภาษีสังคมเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายเพื่อ มีหน้ามีตาอะไรพวกนี้นะครับเนาะแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้ไพ่ อัศวินถ้วยนะครับสถานการณ์ของชาวตุลในช่วงเดือนนี้เนี่ย การทำงานมีการใช้จ่ายเงินเยอะนะมีการติดต่อมีการเจรจาการเข้าร่วมงานสังคมนะฮะ มี ราชามีอัศวินถ้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสสูงมากที่จะได้ เข้าร่วมงานสังสรรค์งานมงคลนะฮะ ทีนี้พอเรามาดูในมุมเรื่องของ เงินทองแล้วก็โชคลาภนะครับสำหรับชาวลัคนาตุลในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยต้องบอกกันเลยว่า คือเดือนนี้ คุณจะมีการใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะ จุดสำคัญก็คือ เรื่องของการเนี่ย มีไพ่ถ้วยเยอะนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสังคมฮะเกี่ยวกับเรื่องของการ ใช้เงินเพื่อเข้าสังคมเพื่อความมีหน้ามีตานะครับหรือเพื่อการเจรจาติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งอันนี้บางทีเราก็ต้องยอมรับนะว่า คือการทำงานเนี่ยเราติดต่อกับคนใหญ่คนโตอะไรบางอย่างก็ต้อง ให้อะไรที่มัน เหมือนกับ อ่ะคุณจะไปซื้อของฝากผู้หลักผู้ใหญ่คุณก็ต้องให้ของที่มันสมน้ำสมเนื้อสมตำแหน่งอ่ะอย่างนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าคือเนี่ยคุณมีทั้ง คิงนะครับคือราชาถ้วยเนี่ยตัวเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่ชอบ สังสรรค์ชอบดื่มชอบความสวยงามนะจะมีการซื้อของที่ระลึกให้นะครับ The Hierophant เนี่ย เป็นตามหน้าไพ่คือสังฆราชเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงมากที่คุณต้องเจอกับคนหลักคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนใหญ่คนโตการใช้เงินตรงนี้อาจจะเป็นการ ใช้จ่ายเงินเพื่อสิ่งที่คุณทุ่มเทไปในเรื่องของเงินทองเนี่ยคุณอาจจะได้กลับมาเป็นเรื่องของ ความสำเร็จ ในเรื่องของ การขยายเครือข่าย การดีลที่มีการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่สำเร็จนะครับความสะดวกสบายในการประสานงานอะไรต่างๆเนี่ยจะมีมากขึ้นหากคุณมีการปูทางในทิศทางที่ดีแล้วนะครับ เรื่องของโชคลาภทางการเงินเดือนนี้ จะลองเสี่ยงโชคสักนิดหน่อยก็ได้นะครับแต่ดูแล้วไม่ไม่น่าจะมีมากนะครับเพราะว่า ต่อให้คุณได้ โชคลาภจากเงินเงินทองทองเข้ามานะครับคุณก็มีแนวโน้มว่าคุณจะต้องจากไปอยู่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ ชาวตุลเนี่ย วางแผนการใช้จ่ายดีๆนะครับการลงทุนต่างๆอืมแต่เออแต่การลงทุนนี่ผมเห็นว่าคุณมีโอกาสทางด้านการลงทุนที่ดีนะโดยเฉพาะการลงทุนเกี่ยวกับ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่มนะครับเกี่ยวกับ การติดต่อต่างประเทศนะครับแล้วก็การลงทุนใน สินทรัพย์ที่มันมี ธุรกิจขนาดใหญ่อะเป็นเรียกว่าถ้าซื้อหุ้นคุณก็ซื้อหุ้นที่เป็น Market Cap ขนาดใหญ่อะเนาะอันนี้ก็จะโดดเด่นมากสำหรับชาวตุลนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านที่สนใจนะครับสำหรับวันนี้madutarotสวัสดีครับ